ไม่เอาละ 哎呀哎呀ไม่รู้ละ 哎呀哎呀ต้องขอละฉันต้องขอเวลาแต่笑容就像阳光一样温暖，不能不能能不能每一天一直很喜欢很喜欢我很喜欢，当冰凉一起靠在你身边，一城市等待梦里的彩虹实现，因为会会一切，愿望全都实现。
的界限要怎么分辨？不能手牵手，只好肩并肩。
สวัสดีค่ะพวกเราไอ อีค่ะเหมียวเมหันค่ะโมซิค่ะเลียชิค่ะลาลาค่ะ นิกกี้ยิจิค่ะ จิงเฮลิค่ะ
张远ค่ะรักษา
พวกเรารู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ตลอดระยะเวลาที่ซาทำงานแล้วก็ train อยู่ที่เกาหลีแล้วก็มาโปรโมทที่จีนนะคะซาจะพูดกับเพื่อนๆเสมอว่าเนี่ยเมืองไทยนะเป็นเมืองที่สวยมากแล้วก็ คนไทยทุกคนเนี่ยก็คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่เพราะว่าตอนที่ซาร่าได้มีโอกาสไปก็พอมีคนรู้จักรู้ว่าซาร่าได้มีโอกาสมาทำโปรเจกต์นี้แล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วทุกคนก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้มาเมืองไทยและที่สำคัญที่สุดการมาครั้งนี้เป็นการมาโปรโมทครั้งแรกของเราที่ประเทศไทยแล้วก็ได้มาถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ประเทศไทยด้วย
ค่ะเพื่อนๆแต่ละคนเคยมาเมืองไทยกันบ้างไหมคะ
ทุกคนมาครั้งแรกทุกคนประทับใจแล้วบอกว่าโอ้ฉันรักเมืองไทยมากประทับใจเมืองไทยประทับใจคนไทยประทับใจอาหารไทยแล้วก็การทำงานที่เมืองไทยแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนทุกคนประทับใจมากๆ
อ่ะ
งั้นเดี๋ยว ให้ให้ทุกคนพูดภาษาไทยค่ะ
อ่ะ 说泰文你可以说这个
ลิกกี้จะค่ะ เอ่อเอ่อเอ่อสวัสดีค่ะลิกกี้จะค่ะ เอ่อสวยสวยมาก and สวยจริงๆมีมีมีสวยจริงๆ and พี่ค่ะช่วยมาช่วยมา ว้า
เอ่อสวัสดีค่ะโมซิค่ะเลียชิค่ะเอ่อเมืองไทยไทยสุดยอด สุดยอด
ประเทศไทย
อ๋อประเทศไทยประเทศไทย
ประเทศไทย
ประเทศไทยสุดยอด
อ่า
มี
มีจะมีชื่อแทน
สวัสดีค่ะพี่ข้างเหลียวไม่หังค่ะประเทศจีนค่ะเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
มาจากประเทศจีนนะคะ
สวัสดีค่ะเจนจิงเฮลีค่ะเป็นอะไรกันตกใจตกใจ
ก็จริงๆเราไม่ได้เรียนนะคะแต่ว่าพอเวลาไปทำงานเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งห้าคนเรานอนห้องเดียวกันเราทำงานด้วยกันทุกวันตั้งแต่เช้ายันเย็นเรา ยิ่งยิ่งยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งทำงานหนักหนักมากเพราะว่าที่เมืองจีนมันโปรโมทไม่เหมือนเมืองไทยเพราะว่าเราต้องบินไปหลายๆเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วการสื่อสารเนี่ยมันค่อนข้างลำบากซาก็เลยต้องอาศัยฟังฟังเข้าหูทุกวันแล้วก็พอเริ่มที่จะพูดได้สื่อสารได้
ค่ะ ค่ะการทำงานหนักขนาดไหนคะการทำงานที่นั่น
หนักหนักชนิดที่ว่าเออไม่ค่อยได้นอนเลยค่ะแบบว่าอย่างวันหนึ่งเนี่ยบินสองเที่ยวแบบบินไปบินมาแล้วพวกเราตอนนี้จะปักหลักอยู่ที่โปปักหลักเลยปักหลักอยู่ที่ปักกิ่งเป็นหลักค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่รายการต่างๆที่ประเทศจีนเนี่ยจะอยู่นอกเมืองอยู่อีกเมืองหนึ่งหลายๆเมืองเงี้ยค่ะการเดินทางไปก็ค่อนข้างที่จะเราจะเสียเวลาไปกับการเดินทางเยอะเพื่อนๆในวงสำหรับซาร่าตอนนี้เหมือนเป็นครอบครัวคนที่สองเลยเพราะว่าคือตอนที่ซาร่าไปก็คือเหมือนไม่มีไม่มีโอกาสได้รู้จักใครเลยไม่รู้จักคนไทยไม่มีใครที่จะเข้าใจเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบไปผจญภัยคนเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเปิดใจเข้าใจเราแล้วก็เขาก็รู้เลยว่าทุกคนเนี่ยรักเราแล้วก็เหมือนเหมือนเห็นเราเป็นคนหนึ่งในครอบครัวคือถึงแม้ว่าจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องแต่ด้วยความที่เราสู้มาด้วยกันมันมีหลายๆเรื่องที่น่าประทับใจมากแล้วก็ทั้งเศร้าทั้งสนุกทั้งดีใจพวกเราทำมาด้วยกันแล้วพวกเรารักกันมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
我们真的非常的爱娜琳，娜琳是一个非常聪明又美丽啊，素维素维的女孩，
อ่า
对，然后她跳舞非常的棒。然后我们来到呃泰国以后，充分感觉到爱呃泰国粉丝的热情，真的，他们太贴心了。就是我们从飞机上面一下来的时候，他们就迎接我们，对，然后还给我们很多好吃的。然后我们呃去拍 M V 的时候，他们一直跟着我们。
อืม
对，就很多事情都处处想到我们，然后给我们拍很美的照片，真的谢谢他们，谢谢支持iME。
นี่ล่าพอบอกกันได้นะคะเขาก็พูดประมาณว่าเออเขาอ่ะคือล่ารู้เลยว่าทุกคนเนี่ยรักแล้วก็เปิดใจกับเรามากนะคะแล้วน้องก็เมื่อกี้บอกว่าตั้งแต่ที่รู้จักซาร่าก็เป็นคนสวยเด้แล้วก็มีความสามารถในการที่เรียนรู้ภาษาเพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะจำไวอะไรอย่างเงี้ยไปเวลาอยู่ที่ประเทศจีนแค่สามเดือนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็พยายามที่จะสื่อสารรู้เรื่องแล้วนะคะแล้วก็เขาก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับที่เมืองไทยเพราะตอนนี้ก็มีทั้งแฟนคลับที่ให้กำลังใจแบบคอยให้อาหารอร่อยๆเขาแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆให้กับเขาแล้วก็
ประทับใจมากตอนลงจาก
รู้สึก
airport
อืมแล้วก็รู้สึกประทับใจตอนที่ลงมาจากสนามบินที่เห็น คนไทยแฟนคลับที่เมืองไทยให้การต้อนรับพวกเราไอมี่
Very exciting.
他们一直在拍，一直在
อ่า
就在那边拍的，
Exciting, and sometimes I miss, very miss my family, my mom and my father, but uh, every day together, together, so very happy and, and sometimes very touch, touch my heart, and
看到。มีผัวเอง
I'm, I'm so happy and I feel very good.
ล่าล่าค่อนข้างจะเข้าใจเขาเพราะว่าจะเหมือนล่าเพราะว่าเราต่างจากบ้านมาต่างจากครอบครัวต่างจากคุณพ่ ห่างจากห่างจากคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะ ความรู้สึกมันก็มีแต่ความรู้สึกคิดถึงแบบ เหมือนเราไปทำงานโดยที่ไม่มีใครรู้จักอะไรอย่างเงี้ย เราสองคนจะค่อนข้างสนิทกันเพราะว่า เราเราอาจจะเข้าใจกันมากแล้ว แต่ว่าก็ดีที่แบบเพื่อนๆในวงก็ เราอยู่ด้วยกันจริง ๆ แบบห้าคนนี้ไม่มีไม่มีใครแบบเข้าใจไปมากกว่านี้ กระแสตอบรับตอนแรกที่ที่ที่ไปเมืองจีนนะคะอืมสำหรับซาร่าเนี่ยรู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครแบบเอ่อมามามาเอ่อสนับสนุนเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ซาร่าเป็นแบบคนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเออเขาอาจจะสนับสนุนคนจีนด้วยกันเวลามีมีมาทำแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งมันก็มีหลายกระแสเกี่ยวกับว่าเราไปเอ่อทำงานที่เกาหลีไปใช้ production เกาหลีถ่าย เอ็ม วี ที่เกาหลีเขาอาจจะคิดว่าเออก๊อปปี้หรือเปล่าเลียนแบบหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเรามีความแตกต่างมาก แต่ละคนนี้มีเอกลักษณ์และมีสไตล์ที่แตกต่างกัน แล้วการทำงานของเราเนี่ยเราก็ไม่ได้ก๊อปปี้ใครเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีสามประเทศแล้วไทยจีนเกาหลีสไตล์ของเราก็คือเอ่อ มีการร้องที่เราเราได้การฝึกฝนเราเราทำงานหนักมากเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะให้การสนับสนุน แต่ว่าสำหรับที่เมืองไทยเนี่ยจะให้เห็นแล้วว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเนี่ยทุกคนให้การตอบรับดีมาก พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนก็อยากจะขอบคุณมากๆ เป็นครั้งแรกในชีวิตซาร่าที่มีนักข่าวมาสัมภาษณ์เยอะขนาดนี้ด้วย ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้การสนใจแล้วก็ตอบรับ
呃，首先我觉得我们 iME 是一个全新的组合，然后来自不同的国家，有泰国、中有有泰国，然后有不同的 style，比如说有性感、冷酷，然后有可爱，然后奔放、活泼，然后还有邻家小孩、邻家小孩，然后还有啊，对对对，邻家小，然后就是不同的感觉，然后相信视觉，然后还有不同的文化，不同的呃，相信视觉跟听觉上都会给大家带来耳目一新的感觉。
而且是很年轻，
很年，
对。
非常非常年轻，very young girl。
สำหรับตอนนี้นะคะการตอบรับที่จีนดีมาก เพราะว่าตอนนี้อ่าเพลงไอ้หยาของเราเนี่ยอ่าติดอันดับ top three ซึ่งซึ่งมีคนอายอดดาวน์โหลดที่เขาบอกมานะคะว่าถึงประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านคนในการโปรโมทเลย เพราะว่าแน่นอนแบบประเทศจีนออกจะกว้างแล้วก็ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เป็นสิ่งที่เราทั้ง ห้า คนภูมิใจคือเราเพิ่งได้รับรางวัลค่ะ เป็นรางวัลเหมือนเป็น popular girlgruoup ที่ยอดเยี่ยมของที่นู่นนะคะ ซึ่งพวกเราเป็น girlgruoup วงแรกของประเทศจีนเลยที่ได้มีโอกาสรับรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะสำหรับ plan ที่จะไปเกาหลีเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงปีหน้าค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่สรุป plan ที่แน่นอนนะคะ แต่ว่าอ่าปลายปลายปีนี้เราจะได้มีโอกาสมาที่ประเทศไทยอีกแน่นอนค่ะ เพื่อมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็มาอ่าอ่าโปรโมทอีกทีหนึงกิจกรรมหลังจากวันนี้โอ้โหเพียบแน่นเตียดมาก คือหลังจากพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะไปโปรโมทตามสถานีวิทยุ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปเอ่อสถานีโทรทัศน์ต่างๆ ตามสื่อต่างๆนะคะ แล้วก็เอ่อโอ้มีหลายอย่างเป็นความลับดีกว่า เพราะเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
กลับกลับกันวันไหนเอ่ย
กลับกันวันที่เจ็ดนี้แล้ว
ค่ะก็คือไปอยู่ที่จี
ใช่กลับปักกิ่งไปอยู่ที่จีนไปเริ่มต้นใช้ชีวิตในการทำงานที่นู่นแต่หัวใจซาร่าก็ยังเป็นไทยและยังคงอยู่ที่ประเทศไทยตลอดไปค่ะ
ค่ะโอโอเค
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ซาร่า
为什么我会挂念？在我心里面，总会浮现你的脸。我知道要收敛，我心情的加念。